สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆห้องสีชมพูนะคะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เด็กๆจำได้หรือยังว่าคุณครูอูสอนเกี่ยวกับหน่วยที่ชื่อว่าอะไรอ่าสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันเป็นวันที่สี่ของสัปดาห์แล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้มารู้จักกับอาชีพพ่อค้าแล้วก็แม่ค้านะคะ เด็กๆไปติดตามรับชมรับฟังคลิปกันนะคะ ว่าพ่อค้าและแม่ค้านั้นเขามีอาชีพทำอะไรกันบ้าง วันนี้ไปติดตามชมคลิปได้เลยค่ะ ไปค่ะ
หน่วยการเรียนรู้อาชีพใกล้ตัว วันนี้เรียนรู้เรื่อง พ่อค้า แม่ค้า ชาวนา
พ่อค้าและแม่ค้า เป็นอาชีพที่ขายสินค้าต่างๆ เวลาเด็กๆไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ ก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาขายที่ตลาดมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของกิน เช่น ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ อาหาร หรือขนมต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าที่ขายของใช้ อย่างเช่น ร้านขายเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า หรือจะเป็นร้านขายเครื่องใช้ต่างๆ รวมไปถึงร้านขายสิ่งของสวยงาม อย่างเช่นร้านขายดอกไม้ หรือจะเป็นร้านขายกาแฟ ร้านขายของเล่น เด็กๆชอบกันมากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งร้านค้าต่างๆเหล่านี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าคอยขายสินค้าให้กับลูกค้าที่ไปซื้อสินค้าที่ร้านนะคะ เรามาเรียนรู้อาชีพชาวนากันนะคะ อาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่ปลูกข้าวให้คนไทยทั้งประเทศได้รับประทานกัน อาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่ต้องทำงานตากแดดตากฝน ต้องมีความอดทนและเหนื่อยมากเลยนะคะเด็กๆ นี่ก็คือวิธีการปลูกข้าวของชาวนาวิธีหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าการดำนาค่ะ โดยการเอาต้นข้าวต้นเล็กๆ หรือที่เราเรียกว่าต้นกล้ามาดำในนานะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าชาวนาจะต้องเหนื่อยในการดำนามากเลยนะคะ เมื่อต้นข้าวโตแล้วออกรวงเป็นสีเหลือง ชาวนาก็จะช่วยกันเกี่ยวข้าวแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้นำไปสี แล้วมาเป็นข้าวสารให้คนไทยได้กินกันนะคะ เห็นไหมคะว่ากว่าจะได้ข้าวมาให้เด็กๆกิน ชาวนาต้องเหนื่อยมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องรู้คุณค่าของข้าวนะคะ เด็กๆจะต้องทานข้าวให้หมด ไม่ทานหกเลอะเทอะนะคะ ให้สมกับที่ชาวนาต้องเหนื่อยปลูกข้าวให้เราทานนะคะ ได้เวลาทำใบงานแล้วนะคะเด็กๆ ใบงานวันนี้ให้เด็กๆละบายสีภาพชาวนา แล้วนำเมล็ดข้าวสารมาแปะบนกระสอบข้าวสารนะคะ เมื่อเด็กๆละบายสีเสร็จแล้ว ก็นำเมล็ดข้าวสารมาติดบนกระสอบข้าวแบบนี้นะคะ และรบกวนท่านผู้ปกครอง ช่วยคุณครูประเมินผลการทำใบงานของเด็กๆด้วยนะคะ
อ่าวันนี้ใครทำใบงานเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ